นี่คืออพอคลิปส์ ดาวบ้านเกิดของดาร์กไซด์
อพอคลิปส์บุกเข้าถึงมิติของเราและปล่อยโดรนจู่โจม
นี่เป็นภาพถ่ายจากกล้องดาวเทียมเมื่อสิบชั่วโมงก่อนที่สุดขอบระบบสุริยะ
นี่เป็นภาพถ่ายจากดาวต่างๆที่ถูกดาร์กไซด์ยึดครอง
ฟังนะผมรู้ว่ามันชอบฆ่าล้างเผ่าพันธุ์แต่เราเชื่อว่ามันอื่นของมันหรือไม่ก็นานๆจะอุตริทำสักครั้ง
ไม่ เราต้องบุกถล่มมัน
เจ้าหมอนี่สมควรตายก็จริงแต่เราจะใช้แผนกวนน้ำให้ขุ่นและเอาทุกคนมาเสี่ยงด้วยไม่ได้
เมื่อรวมพลังกันเราก็โค่นพวกมันได้จากนั้นผมจะทำสิ่งที่ควรทำจะเชิญฟังแผนการของเรา
ไปกันเลย สนุกละข้างนั้นเป็นตัวบ้าอะไรกันล่ะ
พบสัญญาณสิ่งมีชีวิตพุ่งมาหาเราแต่ใหญ่โตเกินกว่าจะเป็นพาราเดมอน
ไม่เจ้าโว้ย
เราต้องพึ่งเขา จอห์นคอนสแตนติน จอห์นนี่ฉันเอง
ฉันไม่ใช่คนที่พาพวกของเราไปตายนะนายต่างหากล่ะเดี๋ยวพวกพาราเดมอนจะแห่มาอีกนายจะมากับฉันหรือไม่ ก็แล้วแต่นะ เอาละ มันเริ่มต้นได้ไม่สวยก็จริงแต่มันพลาดตรงไหนล่ะ
ดาร์กไซด์รู้ทันแผนการเราทุกขั้นตอน แบร์รี่กับฮาวสู้สุดชีวิต แต่ก็ต้องพลาดท่าพวกเราที่เหลือก็ต้านได้ ชาแซมบาดเจ็บหนักแต่ไซบอร์กช่วยให้หนีไปได้
เจ็บปวดสิท่า ก็ดี ว่าแต่จะให้ฉันช่วยเรื่องอะไร
เราต้องพึ่งคาถาชี้เป้า
ให้ฉันชี้เป้าใคร
เดเมียนเวน
เอางั้นก็ได้
Viendes loco Soren Damian Wayne.
ตอนนั้นผมกลัวแผนคุณจะล้มเหลวตั้งแต่ต้น แต่แบทแมนเชื่อมั่นในตัวคุณ ถ้าจะมีใครรอดจากแผนการของดาร์กไซด์ได้ คนนั้นก็คือพ่อ จะไปอพอคลิปได้ต้องใช้อุโมงค์มิติในเล็กคอฟทาวเวอร์ เรื่องนั้นคุณจะจัดการยังไง
กรอบของสไตรเกอร์
จักรกลของดาร์กไซด์ออนไลน์อยู่ที่คองโก เมืองจีน และนอกชายฝั่งอังกฤษ เพื่อการนั้นเราต้องวางแผนในการถล่มจักรกลสองตัวพร้อมกัน
คุณลืมรายละเอียดไปจุดหนึ่งหรือเปล่า จุดที่ชื่อดาร์กไซด์เนี่ย
พล่ามชอดชอดชอดอยู่ได้รีบลงมือเซ่
สลิปเปอร์แจ้งมาดาร์กไซด์ไปแล้ว ฉันส่งสัญญาณให้ถล่มจักรกลอยู่ ทีมเมืองจีนไปถึงแล้ว
ทำไมพวกกบฏถึงโผล่มาถล่มขีปนาวุธของเราได้ เตรียมส่งฝูงพาราดูมข้ามมิติไป
ใช้ได้แล้ว ฮาร์ลี่ลุยเลย
อะไรอะ
พวกเรากำลังมีสุขหมดเรื่องทุกข์ใดๆทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเล่ามาตอบกันบ้าที่
ขีปนาวุธคองโกเสียหายระดมพลไปที่ขีปนาวุธทะเลเหนือกับกำแพงเมืองจีน
ผมเสียใจด้วยกับเรื่องที่เกิดขึ้น กับพวกคุณทุกคน
บอกเลยว่าผมไม่ปลื้มลุคใหม่ของคุณอย่างแรงเสียวสันหลังวาบยังไงไม่รู้
พรรคพวกแกอยู่ไม่ยืดสักคน
ถูกของคุณเจ้าหญิง แต่เราใช้งานหนึ่งในนั้นได้ โอ้มนตราโบราณช่างมีฤทธิ์เดชซะจริงๆเปรียบเสมือนดาบสองคม
แกไม่มีนักรบที่แท้จริง
ฟังข้าให้ดีวันเดอร์วูแมนแห่งจัสติสลีก ฟังทุกสมัยไม่ใช่ข้ารับใช้ของดาร์กไซด์จงเป็นอิสระเดี๋ยวนี้
ข้าคือ ไดอาน่าแห่งเทอร์มิสกิรา ถ้าหนักมือเกินไปก็อย่าว่ากันเลยนะสหาย
แกต้องเก็บของที่ดีที่สุดไว้ใช้เองเสมอนะเล็กซี่
เล็กซ์
โอ้ให้ตายสิพระพา โอ้
แบทแมนกลับมาแล้ว พร้อมกับท่านลอร์ดและนายใหญ่ของเขา ฉันรู้ว่าสักวันคลาร์กต้องมา คงเพราะเสียซาแทน่าไปเลยหมดอาลัยตายอยากแต่ไม่นึกว่าแกจะร่วมทีมขี้แพ้นี่ด้วยคอนสแตนติน
ไปจัดการมันซะแบทแมน
บ้าเอ้ย โยโอ้ โยโอ้โอ้ เฮ้ยฮะเฮ้ยยะ ฮะ
ฆ่ามันซะแล้วเจ้าจะได้ตำแหน่งเป็นทาสรับใช้อันดับหนึ่งของข้า
ไปตายซะ
ไม่
เดเมียน จอห์น เขามาแล้ว จัดการเลย
แย่แล้ว
ริกส่งข้อความถึงชุดเมกสูทของคลาร์กด้วยเขาจะได้มองเห็น
คลาร์ก
ลุยส์
ถ้าฉันเดาไม่ผิดแล้วก็ เราต้องพึ่งคอนสแตนติน
นั่นแหละปัญหา นายรอดมาได้ยังไง โอ้พับพายังอุตส่าห์รอด เสร็จงานนี้เมื่อไหร่ค่อยว่ากัน แกคงอยากรับข้อเสนอของฉันแล้วสินะอีกกรวก ทำงั้นไม่ได้ต้องลองดาร์กไซด์ให้เขวฉันถึงจะทำหน้าที่ได้
เราจะทิ้งคลาร์กเอาไว้ไม่ได้
ได้ได้ขอคิดก่อน ฉันยังยั่วนายอยู่นะ
คุณเอาจริงเหรอเนี่ย
อ่าฮะ ร่ายมนต์พร้อมกันเลย
วิกเตอร์
ดาวน์โหลดสามัญสำนึกของนายเข้าสู่มาสเตอร์คิวอะไรนั่นก่อนสิฉันไปไม่ได้ ขอบคุณนะ ไปตายซะให้หมด รู้ใช่ไหมว่าต้องทำยังไง
ทุกอย่างจะต้องเปลี่ยนแปลง
ใช่ นึกแล้วนายต้องพูดแบบนี้